ให้ชมตัวไฟเดิมๆก่อนนะคะ ก็คือไฟเดิมเนี่ยจะมีแค่นี้นะคะสำหรับเปิดไฟหรี่นะคะ ซึ่งเดิมๆนะคะ เป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะคะ เป็นหลอดไส้นะคะ และความสว่างก็จะไม่ค่อยมีเลยนะคะ ปัญหาหลักๆที่ลูกค้าเลือกเข้ามาใช้บริการที่ ดี เค นะคะ ก็คือไฟเลี้ยวนะคะ เพราะว่าไฟเลี้ยวเดิมนะคะพี่ๆอยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งถ้าเวลาขับขี่จริงๆ มองไม่เห็นนะคะ ก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากนะคะ
อ่ะเหยียบเบรก ปล่อยเบรก เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ปิดเลี้ยว ไฟหรี่
ก็คือให้ดูหน้าตาเดิมๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ หลังจากที่เราทำการอัปเกรดเสร็จแล้วนะคะ หน้าตามันจะแตกต่างจากของเดิมขนาดไหนนะคะ ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวตอนนี้เร่งก่อน มาพี่โดจัดการ
Boss, young boss. Look at me, look at me, be what I wanna be. Everybody knows me for the energy. I'm my stylist and a reason, come to my season. 那心听我 make that sound，麻烦都 figure it out， Don't bother me now，保持低调，让他们听我属于 I'm beat out。With my bro.
เสร็จอย่างเรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้าเกียคาร์นิวัลนะคะสำหรับการอัปเกรดนะคะ ชุดไฟท้ายเป็นตัว V.1 นะคะพี่ๆก็คือหลังจากที่ติดตั้งนะคะ น้องข้าวหอมจะพามาชมงานนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะดูไฟนะคะว่าถ้ากรณีที่ไม่เปิดไฟนะคะ หลังจากทำที่ ดี เค เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงมาพี่ตูนนะคะ ให้ดูงานที่ ดี เค นิดนึงนะคะ เน้นย้ำว่าสเต็ปแบบว่าโคมเดิมๆนะคะ โคมแท้นะคะ และพอเวลาไม่เปิดไฟ หน้าตาน้องเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเนียนมากนะคะ อ่ะให้ดูนิดนึง มองไม่รู้เลยว่าอัปเกรดไฟนะคะ ซึ่งที่อื่นน้องก็หอมไม่รู้นะคะว่าจุดสังเกตถ้าเวลาไม่เปิดไฟ เดี๋ยวก็เป็นข้อๆบ้าง หรือจะเอาอะไรขุ่นๆมาใส่บ้างนะคะ แต่ที่ ดี เค เราไม่นะคะ หน้าตาแบบเดิมเดะและที่สำคัญคือหลังจากที่อัปเกรดใช้งานได้จริง ไม่หลอกลวงลูกค้า ฟังก์ชันการใช้งานแตกต่างจากของเดิมยังไง และความสว่างแตกต่างจากของเดิมยังไงนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็คือฟังก์ชันแรกนะคะ จะเป็นไฟเบรกนะคะอ่ะพี่โด้เหยียบเบรกหน่อยนี่นะคะ พอเวลาเหยียบเบรกนะคะ พี่ๆคือถ้าเป็นเดิมๆนะคะ จะติดซ้ายขวานะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามซึ่งชิ้นกลางจะไม่มีให้นะคะ นอกจากอัปเกรดไฟที่ ดี เค เท่านั้นนะคะ ก็คือพอเวลาเหยียบเบรกปุ๊บ หลังจากอัปเกรดสว่างแบบชัดเจนมองเห็นระยะไกลเลยทีเดียวนะคะ ปล่อยเบรกครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายหน่อย นี่นะคะ คือสำคัญตรงนี้แหละนะคะ ก็คือไฟเลี้ยวนะคะ เพราะว่าเดิมๆเนี่ยคือไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะคะ ลูกค้าบอกว่าไม่กล้าขับรถเลย กลัวโดนชนตูดนะคะเอาง่ายๆเอาจริงคือถ้าประเทศไทยที่เราคือจี้ตูดกันนะคะ มองไม่เห็นหรอกข้างล่างนะคะ ยังไงก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ มาพาชมไฟเลี้ยวนิดนึงนะคะ ก็คือสำหรับการอัปเกรดชุดไฟเลี้ยวที่ ดี เค นะคะ พี่ๆสังเกตว่าไฟเลี้ยวสีเหลืองชัดเจน พอเวลาเปิดติดและดับพร้อมกันไม่มี delay นะคะ ให้ดูเลยโอ้โหสวยทุกมุมพี่ตูนอ่ะอีกข้างครับ นี่นะคะ โอ้คมทุกจุดจริงๆ นี่ขนาดกลางวันนะพี่ตูน แสงยังสว่างขนาดนี้นะคะสำหรับตัวไฟเลี้ยวนะคะ อ่า ปิดไฟเลี้ยว มาโหมดกลางคืนกันบ้างนะคะสำหรับตัวไฟหรี่นะคะ เปิดจ้า นี่นะคะพอเปิดไฟหรี่ปุ๊บนะคะ ขับขี่กลางคืนก็คือสวยมากนะคะ และแสงคมมากนะคะ เวลาขับขี่กลางคืนคือปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ อ่ะพี่โดเหยียบเบรก นี่นะคะไป ฉุกเฉิน โอเคนะคะ ก็ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ใช้งานแบบเดิมแต่เน้นย้ำว่าสว่างเพิ่มขึ้นและใช้งานได้จริงนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้เกียคาร์นิวัลนะคะ ก็คือมีปัญหาชุดไฟท้ายไม่สว่าง ต้องการความแบบปลอดภัยขึ้นนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะที่ ดี เค สาขากาญจนาภิเษกซอยเก้านะคะ หรือโทรหาป่าเดียเขานะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป่าเดียเบอร์เดียวเท่านั้น และระวังงานลอกเลียนแบบ แอบอ้างผลงาน ดี เค เยอะมากนะคะ แต่ปัญหาก็คือแอบอ้างได้แค่คำพูด แต่ผลงานแอบอ้างไม่ได้นะคะ หน้าตาไม่เหมือน ดี เค แม้แต่นิดเดียวนะคะ และฝากเตือนลูกค้านิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเข้าใช้บริการที่ไหนก็ตาม เช็คข้อมูลให้ดีก่อนเลือกซื้อสินค้า ไม่งั้นพี่ๆจะโดนหลอกนะคะ ได้งานที่ไม่มีคุณภาพนะคะ เสียเงินแล้วก็ต้องได้ไฟที่สว่างนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเสียตังค์แล้วได้งานคุณภาพต่ำไม่เอานะคะ เช็คข้อมูลให้ดีนะจุดนี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับ ดี เค เรานะคะ แน่นอนมีหลักแหล่งมีตัวตนแบบชัดเจนไม่ต้องห่วง หลังจากที่ติดตั้ง นะคะ มี warranty ให้สองปี มีปัญหาเข้ามาได้เลยที่ ดี เค นะคะ คือแบบเร่งด่วนแบบ service ให้นะคะ อยู่ใน warranty ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะพี่ๆโอเคสำหรับเคสนี้ที่ศูนย์เกียร์รามคำแหงก็จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้น้องข้าวหอมและทีมงานขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้วจ้า